ขึ้นชื่อว่าเสือ มันไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้นที่เหยียบย่ำเข้าไปถิ่นที่อยู่ของมัน หรือไม่ว่าจะออกไปล่าเหยื่อพบเจอกับอะไร ที่จะฆ่าและกินเป็นอาหารของมันได้ คนหรือแม้แต่สัตว์ป่าด้วยกันนั้น ต่างก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาทั้งสิ้น ว่าเคยถูกเสือป่าฆ่าตายกันมาแทบทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านและพราน หรือแม้แต่พระธุดงค์ที่หลงเข้าไปในป่าที่ไหนที่มีเสือ ก็กลายเป็นเหยื่อให้กับมันมาแล้วหลายรูป หากว่ายังไม่มีจิตที่แข็งกล้าวิชาอาคมพุทธคุณวิเศษอะไรมาก พรานเองก็เช่นกัน หากว่ามีประสบการณ์น้อยแม้จะอยู่บนนั่งห้าง มีความปลอดภัยมากกว่าพระธุดงค์พระป่าก็จริง ก็ยังพลาดท่าถูกเสือฆ่าตายได้ จะด้วยวิธีไหนๆที่ต่างกันไปบ้างก็ตาม ป่าดงพญาใหญ่แบบผืนแห่งหนึ่งที่เรียกขานกันในอดีต มีเรื่องราวลึกลับมากมายที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ป่าแห่งนั้น ชาวบ้านหรือพรานในแถบนั้น ต่างก็รู้เรื่องพวกนั้นเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ไหนๆรอบผืนป่า ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของตัวผืนป่าเอง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีทั้งเขาทั้งถ้ำและป่าดงดิบอันหนาทึบ บางพื้นที่ยังไม่เคยมีใครเข้าไปถึงด้วยซ้ำ พระธุดงค์สองรูปวัยกลางคนเข้าป่าแล้วหายไปเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วก็ไม่กลับออกมาจากป่าอีกเลย ไม่มีใครพบเห็นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับพระทั้งสองรูปนั้น ดูท่าว่าท่านเองก็น่าจะมีจิตใจที่แข็งกล้ามากไม่ใช่น้อย ไม่น่าจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรง่ายๆ เรื่องผ่านไปนานชาวบ้านก็ลืมเลือนไปในที่สุด พรานสุขแกเป็นพรานที่มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่หลายคน ที่เคารพนับถือทั้งเรื่องวิชาอาคมและฝีมือของแก และด้วยการที่แกเป็นพรานเพียงคนเดียวที่มีวิชาอาคมในถิ่นนั้น หลายคนเมื่อได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆ ก็เอาไปใช้ป้องกันตัวเอง ในการเข้าป่าล่าสัตว์ ตัวของพรานสุขเองแกก็ยังยึดอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อยู่ด้วย รอบๆผืนป่านั้นชาวบ้านในหลายหมู่บ้าน ก็ล้วนแล้วแต่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันอยู่หลายคน ช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมาด้วยความที่มันเป็นผืนป่าใหญ่ และมีเรื่องราวอาถรรพ์ลึกลับมากมายอยู่แล้ว ก็เริ่มเกิดเรื่องขึ้นให้ได้ยินอยู่บ่อยๆกับพราน หลายคนหายตัวไปและหลายคนถูกพบว่าเหลือแต่ซากกระดูก ทิ้งปืนทิ้งย่ามเอาไว้ให้ดูว่าร่างนั้นเป็นของใคร ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือ แต่ไหนแต่ไรมาพรานส่วนใหญ่จะรู้จักเอาตัวรอดกันเป็นอย่างดี แม้ว่าการจะเข้าไปพบเจอกับเสือนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ไม่น่าจะพลาดท่าจนถูกมันฆ่าตายได้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานพวกนั้น ทำได้แค่เพียงต้องระวังตัวกันให้มากเท่านั้น ทิดเข็มพรานวัยสามสิบกว่าๆก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพรานสุข อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกัน แต่ก็มักจะไปไปมามาหาสู่กับพรานสุขไม่เคยขาด ถือว่าเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดสนิทมากกว่าใคร ทิดเข็มนั้นได้ความรู้วิชาอาคมไปพอสมควร กับการที่จะนำเอาไปใช้ป้องกันตัวในป่า หลายปีผ่านมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายอะไร วันนั้นก็เช่นกันที่เข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เหมือนทุกๆครั้ง ไม่ได้เจาะจงที่หมายแน่นอนว่าจะเข้าไปที่บริเวณใด หากพบว่าแถบไหนมีร่องรอยของสัตว์ป่าให้เห็น ก็จะหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดนั่งห้างอยู่กลางดงลึกบริเวณนั้น ตลอดทั้งคืนนั้นกลับไม่มีสัตว์ใหญ่โผล่มาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว มีเพียงแค่ลิงค่างชะนีพากันกระโจนไปมาอยู่บนต้นไม้ส่งเสียงร้องไปทั่ว จวบจนฟ้าสางสว่างจ้าก็ยังไม่ได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่แม้แต่ตัวเดียว สายๆก็เลยตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนที่หมายใหม่เพื่อจะอยู่อีกคืน ป่าแถบนั้นอาจจะมีต้นไม้หนาแน่นเกินไปที่สัตว์ป่าจะผ่านเข้ามา แม้จะมีทุ่งหญ้าและโป่งเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากนัก ลงจากนั่งห้างได้ก็เดินดิ่งเข้าไปบริเวณที่มีหนองน้ำ คิดว่าอาจจะได้ยิงสัตว์ป่าที่ลงกินน้ำในช่วงกลางวันได้ แต่มันก็เสี่ยงที่จะถูกกัดทำร้ายเอาจากสัตว์ป่าเช่นกัน ออกจากบริเวณนั่งห้างเดิมไปไม่ถึงสองร้อยเมตร ก็ไปเจอเข้ากับกลดของพระธุดงค์ที่ปักอยู่ในร่มใต้ต้นไม้ ก็นึกแปลกใจว่าใกล้แหล่งหากินของสัตว์ป่ามากขนาดนั้น พระธุดงค์ท่านรอดมาได้ยังไง ถึงไม่โดนสัตว์ป่าทำร้ายเอา ก็เลยเดินดิ่งเข้าไป หวังจะกราบและสนทนาด้วยสักพัก และคิดในใจว่าคงจะต้องเปลี่ยนที่หมายใหม่ จะได้ไม่ไปรบกวนท่านจากเสียงปืนที่จะยิงสัตว์ป่าที่หนองน้ำ เพราะอยู่ไม่ไกล ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งได้กลิ่นสาบสางลอยมาเตะจมูก เห็นร่างที่อยู่ในกลดเริ่มขยับตัวเคลื่อนไหว แต่ที่น่าตกใจก็เพราะว่าร่างนั้นมันใหญ่โตมากกว่าที่จะเป็นพระ คิดได้เพียงแค่นั้น แต่ก็ยังสาวเท้าเข้าไปช้าๆเพราะไม่มั่นใจ จู่ๆร่างที่อยู่ในกลดก็พุ่งกระโจนออกมาอย่างรวดเร็ว ร่างนั้นพุ่งเข้าขย้ำทิดเข็มที่ยืนตกใจแข็งทื่ออยู่จนตายคาคมเขี้ยว เพราะว่ามันไม่ใช่พระ หากแต่ว่ามันเป็นเสือที่หลบเข้าไปนอนอยู่ในกลดของพระธุดงค์ ข่าวการหายตัวไปหลายวันของทิดเข็ม ก็รู้ไปถึงพรานสุข แกเจอทิดเข็มครั้งสุดท้ายก็ตอนที่แวะหาก่อนที่จะเข้าป่า พรานสุขแกไม่ได้เข้าป่ามาเกือบสัปดาห์เพราะว่ามีอาการเจ็บไข้ แต่ก็หายดีแล้ว พอที่จะเข้าไปตามหาทิดเข็มว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้ทิดเข็มไปเจอเหมือนกับพรานคนอื่นๆ ที่ต้องไปตายเพราะเสือเข้า แกเข้าป่าไปร่วมกับพรานอีกหลายคน ช่วยกันออกตามหาตั้งแต่เช้า จนเหมือนว่าจะมีอะไรดลใจให้มีพรานที่เข้าไปด้วยกันตามไปจนเจอร่าง ถึงได้รู้ว่าทิดเข็มนั้นตายไปแล้วเหลือแต่ย่ามกับปืนหล่นทิ้งเอาไว้ ไม่แคล้วว่าจะถูกเสือฆ่าตายเหมือนกับที่รายอื่นๆ เพราะเนื้อหนังที่เหลือเน่าเหม็นติดกระดูกอยู่เพียงแค่บางส่วน นอกนั้นหายไปหมด ก็เลยช่วยกันห่อเอากระดูกของทิดเข็มกลับออกไปจากป่า พรานที่รู้ข่าวทีหลังก็ตามออกไปจากป่าจนหมด ส่วนพรานสุขแกขออยู่ในป่าต่อจนกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะแกว่าเสือมันกินเหยื่อหมดแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกมาหาเหยื่อรายใหม่อีก แกหาที่มัดห้างไม่ไกลจากจุดที่พบร่างของทิดเข็มมากนัก นั่งเฝ้ารอเวลาว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีเพียงแค่น้ำเพื่อประทังความหิว จากค่ำไปยันสว่างไม่เห็นสัตว์ป่าผ่านเข้ามา ไม่เห็นแม้แต่ตัวเดียว ก็คิดว่าเสือมันคงจะไม่ย้อนกลับเข้ามาในบริเวณนี้อีก แสงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก็เลยลงจากนั่งห้างเดิม หาที่หมายใหม่ มัดห้างเสร็จจะได้มีเวลาพักเอาแรง เก็บหมากไม้ป่าระหว่างทางกินไปด้วย พอให้มีเรี่ยวแรงขึ้นมาได้บ้าง ออกจากนั่งห้างมาไกลพอสมควร ก็เจอเข้ากับกลดของพระธุดงค์ กลดเปิดอยู่แต่เห็นที่อยู่ด้านในหันออกไปอีกทาง พรานสุขนึกแปลกใจขึ้นว่า มันก็ไม่ได้ไกลกันมากกับจุดที่ทิดเข็มตาย ห่างกันไปไม่ถึงกิโลเท่านั้น ไม่มีทางที่เสือมันจะไม่รู้ พระรูปนี้รอดตายจากเสือมาได้ยังไง แกย่องอ้อมเข้าไป ปืนก็เตรียมพร้อมที่จะยิงตลอดเวลา ถึงด้านหน้าก็เห็นพระวัยกลางคนนั่งลืมตาอยู่ ปล่อยระยะให้ห่างกับราวๆสักสี่ห้าวา เพราะแกไม่เชื่อใจพระธุดงค์รูปนี้มากนัก กลิ่นสาบสางที่อบอวลอยู่รอบๆทำให้พรานสุขแกถอยหลังปุด แต่พระธุดงค์รูปนั้นกลับยิ้มเหมือนไม่รู้สึกอะไร ตาจ้องมองอยู่แต่กับปืนของพรานสุขที่พร้อมจะลั่นไกอยู่ตลอดเวลา ก็เลยลองถามไถ่พูดคุยก่อน เพื่อให้แน่ใจมากไปกว่านั้น ถามอะไรไปพระธุดงค์รูปนั้นก็ตอบไปอีกอย่าง เป็นคนละเรื่อง พูดจับใจความอะไรไม่ได้ แถมตาก็ยังจ้องปืนของพรานสุขไม่ละสายตา จู่ๆก็มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังพระรูปนั้น ด้วยสัญชาตญาณของพรานสุข แกสับไกปืนทันทีเสียงดังสนั่น ร่างพระธุดงค์หงายหลังผึ่งด้วยแรงกระสุนปืน ก่อนจะลุกพรวดกระโจนเข้าใส่พรานสุข แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ร่างที่มันกระโจนเข้ามานั้น มันก็คือเสือสมิงที่คิดไว้ไม่มีผิด มันขย้ำด้วยคมเขี้ยวที่แหลมคม กัดกระชากหวังจะฉีกร่างพรานสุขให้เป็นชิ้นๆ แม้คมเขี้ยวของมันกลับไม่สร้างบาดแผลให้กับพรานสุขแม้แต่น้อย มีแต่เลือดซิบๆตามรอยคมเขี้ยว มีดอาคมที่เหน็บไว้ที่เอว ก็ถูกซักออกมาแทงสวนเข้าไปไม่ยั้ง ทั้งถูกกระสุนทั้งคมมีดที่ฝังเข้าไปสุดด้ามหลายแผล ทำให้มันละจากร่างของพรานสุขถอยออกไปบิดตัวไปมาร้องคำรามลั่นอยู่ไม่กี่ครั้งก็ล้มลงชักกระตุกอยู่ที่พื้น ครู่เดียวก็ขาดใจตายในทันที เมื่อครู่ที่เห็นก็คือหางของมันที่โผล่ขึ้นมาขยับอยู่ด้านหลัง บ่งบอกว่ามันพร้อมที่จะพุ่งเข้าหาเหยื่อ แต่พรานสุขนั้นรู้ทันซะก่อนก็เลยยิงเข้าไป สำรวจตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ก็เดินละออกไปจากที่นั่น ทิ้งร่างเสือสมิงเอาไว้แบบนั้น คาดว่ามันคงจะกินพระสองรูปที่ธุดงค์เข้ามาในป่า แล้วก็หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน รวมทั้งพรานอีกหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อ ก็ด้วยการที่มันแปลงเป็นพระนี่เอง ไม่เว้นแม้แต่ทิดเข็มที่แกถ่ายทอดวิชาให้ แต่ไม่ได้คงกระพันหนังเหนียวอะไร ก็เลยกลายเป็นเหยื่อให้มันในที่สุด หลังจากเสือสมิงตายไป ป่าที่มีอาถรรพ์มากมายก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก นั่นก็แล้วแต่ลิขิตฟ้าหรืออาถรรพ์พวกนั้นๆเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ